เนี่ยครับตัวซ้ำนิ้วซี่ผมเลยครับนี่ปลาซิวนี่เคยเห็นบ่ครับนี่ปลาซิวครับ มันนี้ได้หน่อยนี่ครับนี่ ฝนหาก็ตก เมื่อคืนนี้นี่ ได้อยู่หรอกประมาณหนาบหนึ่งครับ หนาบสองหนาบได้อยู่หรอกครับนี่ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ อ่ามื้อนี้พวกพวกผมเอกนะครับผม ช่อง egkachai chanel นะครับ อ่ามื้อนี้สิพากันสิพามาเพื่อนๆมาเบิ่ง ผมมายามลอบนะครับ ยามลอบกับยามไอ้ ไอ้โง่นะครับไอ้โง่สองเซนนะครับที่ใส่ไว้นะครับ ครับมาเบิ่งกันเลยครับ ไอ้โง่สองเซนที่ใส่ที่ใส่ไว้ไปยามไอ้โง่กันเลยนะครับเอง เมื่อคืนนี้ ฝนตกนะครับเมื่อวานนี้ไม่ได้มายาม มาเบิ่งกันเลยครับ รอบรอบที่ใส่ไว้จะเป็นรอบ รอบมังกรนะครับรอบรอบตั้งเนาะ รอบตั้ง สี่หลังครับ มายามไอ้โง่กันเลยครับ เมื่อวานนี้บริมา เมื่อคืนนี้ฝนตกนิดหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะ ได้หลายบ่ครับ มีบ่เนาะพี่น้องโอ้มีอยู่ครับนี่ครับโอ้พุ่นนะปลาซิวครับนี่ พุ่นครับผม เนี่ย ปลาซิวครับพุ่นนะ มีอยู่ครับมีอยู่ครับ กูให้พี่น้องมันก่อน ยกให้พี่น้องมันก่อน เนี่ยเห็นบ่ครับ เห็นบ่ ปลาซิวปลาน้อย โอเคอยู่ครับ อย่าไม่รอบก่อนอย่าไม่โง่ก่อน นี่ครับเวลาใส่ใส่นี่ครับมัดใส่นี่ มัดใส่หญ้าไว้ ไอ้โง่ โง่สองเซนนี่ครับนี่ ไอ้โง่สองเซน สิบสิบห่วงครับ นี่ครับ พอไว้เอาไว้ให้ ยายหนาบ ยายหนาบไปวัดครับนี่ นี่ครับปลา โอเค นี่ครับได้อยู่ มาใส่ฟากนี้ไว้ นี่ครับมาใส่ พันที่ก่อหญ้านี่ไว้ ฝนอยากห่างเลยนะครับ ฝนอยากห่างแล้วช่วงนี้ นี่ครับ ผมมายามหลายรอบผมใส่ได้หลายรอบเลยครับแต่ไม่ได้ให้ ไม่ได้ถ่ายให้ เบิ่งซื่อ มาดูกันครับ นี่ครับ ไหลลงไปทีละ ครับ ปลาซิวมีตัวมีตัวใหญ่นะครับปลาซิวนี่ ปลาซิวมีตัวใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาซิวมีตัวใหญ่เด้อ ใหญ่ขนาด เดี๋ยวใส่ถังก่อน ใส่ถังก่อนนะครับ เปิดอันนี้ออกก่อน เปิดปาดฝั่งหนึ่งออกครับนี่ เนี่ยเปิดเชือก เชือกฝั่งหนึ่งออกไป ดีนะครับมีคนมาลักยามก่อน นี่ครับเวลาใส่กะ นี่เลยครับพี่น้องเวลาใส่ก็ค่อยๆยกลง นี่แหละ เวลา เก็บก็ค่อยๆยกลงนี่ครับ ใส่ถัง นี่ครับ เรียบร้อย มัดด้วยเก่าครับ มัดไปด้วยเก่า ผมมาใส่หลายรอบเลยแหละครับนี่ มาใส่ หลายเทือนเลยแหละ ได้ ได้ปลาหลาย หลายเทื่อแล้ว บริทายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ครับไม้เสือกออกก่อน จากนั้นเราก็มัดไว้ครับ มัดส่วนนี้ไว้ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับปลาซิวครับนี่ ปลาซิวมีตัวตัวใหญ่ๆครับนี่ครับเห็นป่ะครับ เนี่ยครับ ตัวซ้ำนิ้วซี่ผมเลยครับนี่ปลาซิวนี่เคยเห็นป่ะครับนี่ปลาซิวครับ มันนี้ได้หน่อยนี่ครับนี่ ฝนหาก็ตก เมื่อคืนนี้นี่ ได้อยู่หรอกประมาณหนาบหนึ่งครับ หนาบสองหนาบได้อยู่หรอกครับนี่ปลาซิวนี่ครับ พี่น้องเคยเห็นป่ะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ เอาใส่ไว้ก่อน เฮ็ดยังยากหรอก เอาการะยะเอา การะยะว่าห่วงเขาพอดี อยู่น้ำ ครับพอดีอยู่น้ำพอดีห่วงเขา แล้วก็มัดไว้ครับ มัดไว้อีกฝากหนึ่ง นะครับ ใช้ง่ายๆนะครับนี่ ไปเลยครับนี่ ครับ ตั้งไว้เลยครับ เรียบร้อยครับ นี่ฮะ นี่ครับ การใส่ไอ้โง่เนาะ ไอ้โง่สองเซนครับนี่ มันจะคอพอดีกันเลยครับนี่ พอดีกับช่องข้างน้ำช่อง น้ำขาดเลยปลามันก็จะลงมาจากพุ่น ปลาพุ่นก็จะถึก มานี่ก็จะถึกครับนี่ โอเคครับ ไปพยายามลอบกันต่อครับผมไปตั้งไว้นะครับดิ เนี่ยเป็นล็อก รอบแปดเหลี่ยมนะครับนะ รอบมังกร เบิ่งกันครับ โอ้ได้อยู่ครับนี่ นี่ครับได้ปลากระสูบหนึ่งตัว ใส่ง่ายๆนี่ครับนี่ใช้ตั้งไว้ซื่อๆเขาก็อ่านหมายได้ครับ อ่านหมายว่า เขาเบิ่งว่าเออหม่องห้องใดปลามันเข้า หม่องหญ้าใดปลามันแล่นสินะครับก็ใส่ตามนั่นแหละ เดี๋ยวผมเอียงนิดนึงครับ ผมเป็นรอบเล็กเลยครับนี่ หลังละสามร้อยกว่าบาท นี่ฮะ ปลากระสูบ กระสูบน้อยคอยรัก นี่ครับตั้งไว้คือเก่าสิครับ ง่ายๆ ทรงคือบนนี้ครับ มีอยู่ครับมีอยู่วะ นี่เดี๋ยวครับโอ้นี่ครับมีครับ ปลากา กาสองตัวครับผม ปลากาปลาหมอตากลับ ปลาหมอตากลับสองตัว นี่ครับ ครับวิธีการเอาออกนะ มีเชือกอยู่นี่ครับ เชือกออก นี่ครับ ปลากา พอดีปิ้งครับ ตั้งไว้โลดเบียดปลาไว้ ตั้งไว้เบียดปลาไว้เนี่ยครับ ได้อยู่ครับนี่มีตีนอยู่ครับนี่มีต้องอยู่ นี่ครับเห็นป่ะครับ โอ้ ปากกามันรอดครับนี่ ปากกามันรอด เนี่ย เอาหัวดุดลงเลยครับนี่ มันตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใด เอ้า เสร็จแล้ว ยังอยู่ครับตัวนี้ เนี่ย ยังอยู่อยู่ครับ สองหลังนี้ได้ปากกาตัวหนึ่ง <laughs> เทียบกันครับ นี่ครับปากกา ปลามันลงแล้วก็ ใช้ไว้ใส่ไว้เหมือนเดิมนี่ครับ การใส่เนาะตั้งไว้โหลด ปึ๊บ นี่ครับ นี่ครับ การ เราตั้งเนาะ โอเคครับ เรียบร้อยครับผม ปากกาสามตัว แล้วก็ นี่ครับให้ไล่เฮาปลาซิวใหญ่ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะ ใส่กับนิ้วซี่ผมนี่ ซ้ำกับนิ้วซี่เลยครับปลาซิวใหญ่ ปลาซิวใหญ่ปลาขาวเนี่ย เอาไว้พอให้แม่ไปหน้าไปวัดครับผม ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ ช่อง egkachai chanel ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนนะครับแล้วก็ฝากติดตามไร่องุ่นคุณทองใหม่นะครับเพจไร่องุ่นคุณทองใหม่ เฟซบุ๊ก ไร่องุ่นคุณทองใหม่ด้วยนะครับ การ ทำเกษตรเชิงท่องเที่ยว นะครับ การปลูกองุ่น นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม คลิปหน้า พบกันใหม่ครับ มาหยามคือเก่าแหละครับวันนี้สวัสดีครับ